ไม่กินอาหารเช้าจะอ้วนไหมนะคะ เป็นข้อสงสัยแล้วก็เป็นความเชื่อที่หลาย ๆ คนคิดว่า ฉันกลัวว่าฉันจะอ้วน ฉันก็เลยต้องกินอาหารเช้านะคะ แล้วพอมื้อเที่ยงก็กินอีก แล้วมื้อเย็นก็กินอีกนะคะ เผลอๆก็กินมื้อดึก วันนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูวีจะบอกเลยนะคะว่าการที่เราไม่ได้กินมื้อเช้าไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะ ฟังอีกครั้ง การที่เราไม่ได้กินมื้อเช้าไม่ได้ทำให้เราอ้วน มันอยู่ที่ว่านะคะ ระยะนะคะ มันอยู่ที่เรื่องข้อที่หนึ่งก็คือระยะระหว่างที่เรากินระหว่างมื้อเนี่ย เราเว้นระยะห่างเพียงพอไหม โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราอยากลดน้ำหนัก อยากลดความอ้วนเนาะ ระยะระหว่างมื้อจะต้องห่างกัน 4 ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อให้ร่างกายได้เผาผลาญพลังงานในแต่ละมื้อที่กินให้หมด ถ้าเรากินระหว่างมื้อนะคะ แล้วไม่ได้ปล่อยให้เว้นระยะห่างกินจุบจิบนะคะ ร่างกายก็จะถูกกระตุ้นนะคะ ฮอร์โมนก็จะถูกกระตุ้นให้เก็บกักไขมัน อีกข้อหนึ่งก็คือระหว่างมื้อสุดท้ายของวันไปจนถึงมื้อแรกจะเป็นช่วงนาทีทองของการเผาผลาญไขมัน ถ้าใครเว้นระยะช่วงนี้ได้นะคะ ร่างกายจะเอาพลังงานสะสม ซึ่งเป็นเหมือนแหล่งพลังงานมหาศาลที่อยู่บนร่างกายของเรามาใช้ อันนี้เป็นการลดความอ้วนอย่างดี ดังนั้นนะคะ การที่เราไม่ได้กินอาหารเช้าไม่ได้ทำให้เรา ไม่ได้กินอาหารเช้าไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะ แต่การกินระหว่างมื้อและการเว้นช่วงการกินที่น้อยเกินไปนั้นต่างหากที่ทำให้เราอ้วนนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยู่ในช่วงลดความอ้วนคุณครูวีก็แนะนำนะคะว่าเว้นระยะห่างระหว่างมื้ออย่างน้อย 4 ชั่วโมงเป็นต้นไป แล้วก็มื้อสุดท้ายของวันไปถึงมื้อแรกห่างกันนะคะ 12 ชั่วโมงขึ้นไป 15 ชั่วโมงยิ่งดีนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เราจะเริ่มลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถเขาเรียกว่าสับเปลี่ยนนะคะ มาใช้ไขมันที่สะสมได้นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้คุณครูวีด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย